นิทานเรื่องของวิเศษ หญิงคนหนึ่งชื่อเดือน อายุราวห้าสิบห้าปี ถ้ามองจากภายนอก เธอไม่ได้พิการ ไม่ได้ป่วยหนัก ไม่ได้ขัดสนถึงขั้นอดตาย แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป ชีวิตของเดือนไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลย ไม่สักอย่างเดียว ตอนเด็กเธอเรียนไม่เก่ง สอบตกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครูจำชื่อเธอได้ในฐานะ เด็กที่พยายามแล้วแต่ไปไม่ถึงไหน ตอนสาวๆ ทำงานหลายที่แต่ไม่เคยก้าวหน้า คนที่เข้ามาพร้อมกันได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนเพิ่ม มีบ้าน มีรถ มีครอบครัว แต่เดือนยังอยู่ที่เดิม โตขึ้นแต่ชีวิตไม่โตตาม เธอแต่งงาน สามีก็ทิ้ง บอกว่าอยู่กับเธอแล้วไม่เห็นอนาคต มีลูก ลูกก็ไม่สนิท โตขึ้นก็แยกย้าย ไม่โทร ไม่กลับบ้าน ไม่ถามไถ่หาแม่ เมื่อเธออายุห้าสิบกว่า เดือนเหลือเพียงบ้านไม้เก่า กับเงินบำนาญเล็กน้อย และความรู้สึกว่า ฉันเกิดมาเพื่อแพ้ทุกเรื่องจริงๆสินะ เช้าวันหนึ่ง เดือนตื่นขึ้นมา นั่งมองฝ้าเพดานอยู่นานมาก เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้โวยวาย ไม่ได้สิ้นหวังแบบรุนแรง แต่เป็นความรู้สึกว่างเปล่า เหมือนชีวิตเดินมาถึงจุดหนึ่ง แล้วไม่มีอะไรให้ไปต่อ วันนั้นเธอไม่ออกไปไหน ไม่เปิดทีวี ไม่คุยกับใคร จนกระทั่งโทรศัพท์เครื่องเก่าดังขึ้น เป็นเบอร์ที่เธอไม่ได้เห็นมานานมาก เสียงปลายสายพูดขึ้นว่า เดือนใช่ไหม จำฉันได้ไหม ฉันพันนะ พัน คือเพื่อนสมัยเรียน คนที่เคยจน เคยลำบาก เคยร้องไห้ด้วยกัน แต่วันนี้พันเป็นเจ้าของร้านใหญ่โต มีบ้านหลังใหญ่ มีรถหลายคัน มีคนเคารพนับถือ ทั้งสองนัดเจอกันที่ร้านกาแฟเล็กๆ เดือนนั่งฟังพันเล่าเรื่องความสำเร็จของตัวเองด้วยรอยยิ้ม ยิ่งฟังใจของเดือนยิ่งเจ็บ เธอพยายามฝืนยิ้ม แต่ในใจคิดว่า ทำไมทุกคนมีวันของตัวเอง แต่ฉันไม่มีเลย ก่อนจะแยกกัน พันมองหน้าเดือนแล้วพูดเบาๆว่า เดือน ฉันรู้ว่าเธอไม่เคยโชคดี แต่ถ้าเธออยากลอง ฉันมีคนหนึ่งอยากแนะนำให้รู้จัก เดือนหัวเราะแห้งๆ หมอดูเหรอ หรือพระดัง ฉันลองมาหมดแล้วพัน พันส่ายหน้า ไม่ใช่ เป็นของวิเศษ คำว่าของวิเศษทำให้เดือนขำในทันที อายุขนาดนี้แล้ว จะให้ฉันเชื่ออะไรแบบนั้นอีกเหรอ พันมองหน้าเธอจริงจัง ฉันไม่ได้บังคับ แค่คิดว่าคนที่ไม่เหลืออะไรอาจมีสิทธิ์ลองมากกว่าคนอื่น คืนนั้นเดือนนอนไม่หลับ คำว่าของวิเศษวนอยู่ในหัว หลายวันต่อมาเดือนตัดสินใจโทรกลับ พันให้ที่อยู่เป็นบ้านไม้หลังเล็กอยู่ลึกเข้าไปในป่า ชายชราผู้หนึ่งต้อนรับเธอด้วยแววตานิ่งสงบ เขาพูดเพียงว่า ของวิเศษไม่ใช่สิ่งที่ให้ฟรี มันต้องแลกด้วยบางอย่างเสมอ เดือนถามทันที แลกอะไร เงินเหรอ ฉันไม่มีแล้ว ชายชรายิ้ม ไม่ใช่เงิน แต่เป็นชีวิตในแบบที่เธอไม่ใช้ ของวิเศษนั้นเป็นผ้ายันสีหม่น มีกลิ่นธูปเก่า ชายชราบอกว่า หนึ่ง เมื่อครอบครอง โชคจะเริ่มเข้าข้าง งาน เงิน คนจะเปิดทาง สอง แต่ทุกความสำเร็จจะแลกด้วยความสัมพันธ์หนึ่งอย่าง สาม ผู้ใช้ห้ามย้อนกลับ ห้ามคืน และห้ามถามว่าสิ่งที่หายไปคืออะไร เดือนลังเลอยู่นาน แต่นึกถึงชีวิตที่ผ่านมา ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วจริงๆ เธอรับผ้ายันมา หลังจากนั้นชีวิตของเดือนเริ่มเปลี่ยน งานเล็กๆกลายเป็นงานใหญ่ คนที่ไม่เคยมองเริ่มเข้าหา เงินเข้ามาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอเปิดร้านกาแฟเล็กๆ มีลูกค้า มีคนเรียกเธอว่าคุณเดือน แต่ในขณะเดียวกันโทรศัพท์จากลูกเริ่มเงียบ เพื่อนเก่าเริ่มหายไปทีละคน เดือนบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร ฉันเคยชินกับการอยู่คนเดียวอยู่แล้ว หลายปีผ่านไป เดือนประสบความสำเร็จอย่างที่ไม่เคยคิดฝัน แต่คืนหนึ่งเธอมองกระจกแล้วถามตัวเอง ทำไมไม่มีใครอยู่ข้างๆฉันเลย วันงานเลี้ยง ร้านใหญ่โตมีคนมากมาย แต่ไม่มีใครที่เธอกอดได้จริงๆ เธอเริ่มฝันร้าย เห็นคนที่หายไปยืนมองเธอเงียบๆ เดือนกลับไปหาชายชรา แต่บ้านหลังนั้นหายไป เหลือเพียงป่าเงียบและเสียงลม เธอเข้าใจในที่สุดว่า ของวิเศษไม่ได้ให้ชีวิตใหม่ แต่มันเอาสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเธอไป บั้นปลายชีวิตเดือนมีทุกอย่าง ยกเว้นคนที่เธอรัก เธอนั่งคนเดียวในบ้านหลังใหญ่ และคิดถึงอดีต ถ้าวันนั้นฉันยอมรับความธรรมดา บางทีฉันอาจไม่ยิ่งใหญ่ แต่ฉันคงไม่โดดเดี่ยว คติสอนใจของนิทานเรื่องนี้คือ ความสำเร็จที่แลกด้วยการสูญเสียของรัก อาจไม่ใช่พร แต่เป็นความทุกข์ใจที่คุณต้องชดใช้ไปทั้งชีวิตก็ได้นะคะ